อะไรอ่ะ ยังไม่ทันออกที
เอาก็ตามสูตรเนี่ยครับ
โอ้ ยังไม่ออกจากพังงาเลยนะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยดีกว่า
นี่ไม่อันนี้คอนเทนต์เหรอ
โน่พังจริง
พังจริง
คันไหนนะ
คันหี
จบ
มันเป็นยังไงสิ
สุรพลเอาเชือกให้หน่อยครับผม
เดี๋ยวพี่มอสนำได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวให้เกิดมาอยู่สักคันที่สามก็ได้ สุรพลนำรถมาสุรพลโอ้ ตามมอสได้เลยปลอดภัย
เชี่ยทำไมวะ เฮ้ยจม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  มันเคลื่อนได้ไหมพี่ ไม่แช่ไม่อย่าแช่นานนะ หักขวาหักขวาเลย สวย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 แล้วสวยแล้ว
เดี๋ยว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 ไปหน่อยนึงนิดเดียวนิดเดียวพอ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 
ถอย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 
แล้วก็ ถอยออกไปเลย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยยาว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 ล้อตรงล้อตรง
ล้อตรงล้อตรง
ตรง
ไปนะ
เป็นล้อตรงล้อตรง
ไปได้นิดนึงไปได้นิดนึง
เดี๋ยวพอพอพอ
อ่านเลย